ช้าไปหน่อย ลืมคำ
เจ้ากลับมาพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนในวันเสาร์ที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2556 เจ้า บ่ายวันนี้นะเจ้า ก็มาพบกับน้องเบลจีราวรรณจีรการเจ้า
ครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับ
เจ้า
น้องเบลครับงานฤดูหนาวงานและงานประเพณีของดีจังหวัดพะเยา
เจ้า
วันนี้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนี่
โอ้
นึก
แต่ได้หาน้องก็จำมาได้
หลายวันแล้วนะเริ่มตั้งแต่วันที่
เจ้า 10
15นะครับเนาะ
เจ้าวันที่10 14หรือ15เจ้า
15 มกรา
เจ้า
<laughs> ดูมาแล้วหลายวันแล้วครับ
เจ้า
แต่น้องเบลครับไปแอลกี่วันแล้วครับ
โอ้ไปแทบทุกวันเลย
อ๋อครับเป็นได้เขาไปช่วยงานเปิ้นอย่างพ่อครับลองเล่าฟังหนะครับ
เจ้าก็ ในห้างก็จะมีงานกาชาดนะเจ้าตีทางพัฒนาชุมชนได้เข้าไปเจอก็จะมี
ครับ
งานมัจฉากาชาดเจ้าตีไปรวมเป็นพิธีกรนะเจ้าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมารวมทำบุญด้วยกันเจ้า
ครับผม อ๋อได้ไปสนับสนุนกาชาดเหมือนกันโดยทางพัฒนาชุมชนก็เลยส่งพิธีกรเนาะพิธีกรเสียงดีๆไปช่วย
เจ้า เจ้า เจ้า
เป็นตีร้านงานกาชาดนะครับเนาะ
นอกจากนั้น เจ้า
แล้วมีอย่างครับที่ทางเขาไปช่วยเปิ้นครับ
นอกจากนั้นก็ได้ส่งนักร้องกิตติมศักดิ์นะเจ้าพัฒนาชุมชน9อำเภอนะเจ้า
อ๋อ นักร้องกิตติมศักดิ์เขาส่งกี่คนนะครับ
<laughs> ส่ง3คนเจ้า
3 คน
เจ้า
มีคุณปิ่นแก้วแล้วก็เป็นตัวแทนของครีมมะขามแม่แสงดี
เจ้า เจ้า
อำเภอดอกคำใต้
เจ้า
แล้วก็ตัวแทนของนักร้องกิตติมศักดิ์ตัวแทนของร้านโอท็อปสารกลางจังหวัดพะเยา
เจ้า
แล้วก็เครือข่ายพี่น้องโอท็อป เขาส่งกัน3คนเนาะเสียงดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
จะได้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับแม่แสงดี ครีมมะขามนะครับดอกคำใต้ที่ช่วยสนับสนุน
เจ้า
ห้องเพลงมาใจห้องมาได้นะน้อง
ห้องเสียงสตางค์
ห้องเสียงสตางค์ 3,000 บาท
ไปว่าอันกับเจ้าเปิ้นเรียกว่ารวมทำบุญเจ้า
รวมทำบุญสนับสนุนกิจการกาชาดนะครับเป็นการกุศลนะครับเนาะก็ขอขอบคุณแม่แสงดีเผากันทะนะครับจากครีมมะขามดอกคำใต้ขอขอบคุณคุณล่าศิริลักษณ์ดวงพันธ์พร้อมกับเครือข่ายโอท็อปและก็ร้านค้าโอท็อปจังหวัดพะเยาที่ช่วยสนับสนุนงานกาชาดปีนี้อย่างดีนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
น้องเบลครับโครงการปี ตะวันนี้เองนะครับเนาะเป็นโครงการพัฒนาขีดความสามารถผู้ประกอบการด้านการออกแบบการผลิตการบรรจุภัณฑ์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่18
เจ้า
มกราคมหน้าตีห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพี่น้องกลุ่มโอท็อปจากทั้ง9อำเภอเลยทั้ง150คนนะครับเข้ารับการฝึกอบรมโดยมีท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรมนะครับซึ่งในปีนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเราเนาะท่านชูชาติเนี่ยชูชาติ
เจ้า
สมาร์ทท่านได้ประสานงานกับสมาคมการพิมพ์
เจ้า
ไทยนะครับร่วมกับศูนย์บริการวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการด้านการออกแบบการผลิตและการบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งปัจจัยเอื้อต่อการเติบโตของผู้ประกอบการ SME นะครับและผู้ประกอบการสินค้า OTOP เพื่อสามารถที่จะเข้าแข่งขันในตลาดทั้งภายในและต่างประเทศได้อย่างยั่งยืนเพื่อยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ของผู้ประกอบการไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศเพื่อรองรับการเปิดเสรีอาเซียน Economic Community หรือ AEC ในปี 2558 น้องเบ
เจ้า
ลได้ไปสัมภาษณ์ผู้ว่าเราไปฟังเสียง
แม่นละเจ้า
สัมภาษณ์น้องเบลนะครับน้องเบลไปสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเชิญรับฟังครับ
ท่านขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะท่านชูชาติกีฬาแปงค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้ในการจัดอบรมครั้งนี้ท่านมี ความคาดหวังยังไงเกี่ยวกับการจัดอบรมในครั้งนี้บ้างคะ
ครับเป็นความตั้งใจนะครับที่ได้รับความกรุณาจากสมาคมการพิมพ์ไทยกับ ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็สำนักงานส่งเสริมวิชาการของสำนักงาน ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมซึ่งทั้ง3องค์กรนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะได้กรุณาอนุเคราะห์จังหวัดพะเยาในการที่จะอบรมพัฒนาขีดความสามารถผู้ประกอบการด้านของการออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อที่จะได้สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดพะเยาซึ่งเรามีกลุ่มอาชีพมากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปหรือกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับให้มีโอกาสได้รับการพัฒนาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะได้สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพได้มากยิ่งขึ้นนะครับในวันนี้ก็ได้จัดอบรมขึ้น ที่จังหวัดพะเยาแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะทำให้ผู้ประกอบการหรือผู้มีอาชีพ ต่างๆของจังหวัดพะเยาเนี่ย ได้รับความรู้ เทคนิคใหม่ๆรวมทั้งแนวคิด ที่จะได้พัฒนาตนเองพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับไปสู่ตลาด เพื่อเข้าสู่การแข่งขันไม่ว่าตลาดในพื้นที่ตลาดในประเทศต่างประเทศในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งในอีก2 ปีข้างหน้าที่ไทยจะต้องก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในเรื่องของ การแข่งขันในเรื่องของธุรกิจเรื่องของสินค้าต่างๆก็จะต้องสร้างมาตรฐานให้โดดเด่นครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะที่ได้ห่วงใยชาวพ่อแม่พี่น้องชาวโอท็อปของเราขอขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พร้อมกันนั้นนะครับ ท่านผู้ฟังตี้เคารพครับ น้องเบลนะครับ จิรวรรณก็ได้ไปสัมภาษณ์ คุณพงษ์ธีระ พัฒนาพีระเดช ท่านนายกสมาคมการบินไทย ซึ่งเป็นภาคเอกชนเนาะ เจ้า ตี้ได้เข้ามาจ้วยฝึกอบรมหื้อความฮู้กับปี้น้องโอท็อป เฮาไปฟังเสียงของคุณพงษ์ธีระ พัฒนาพีระเดช นายกสมาคมการพิมพ์ไทยครับ
ครับ ผมพงษ์ธีระ พัฒนพีระเดชนะครับ เป็นอุปนายกฝ่ายการพิมพ์ดิจิทัลของสมาคมการพิมพ์ไทยครับ
ค่ะ ในการอบรมครั้งนี้นะคะ โครงการนี้ท่านหวังว่าประชาชนหรือว่าชาวบ้านจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็คือผู้ประกอบการที่เข้ามารับการอบรมใช่ไหมครับ ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวอย่างมา แต่ว่าในผลิตภัณฑ์เนี่ยบางตัวอย่างเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่ว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยยังต้องอาจจะต้องมีการเพิ่มมูลค่าเข้าไป เพื่อที่จะทำให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยสามารถที่จะขายออกไปได้ราคาดีขึ้นครับผม ก็คือว่าวิทยากรของเรานะครับที่จะมาบรรยายในวันนี้จะมาให้คำแนะนำหรือให้ความรู้นะครับแก่ผู้ประกอบการเนี่ยได้สามารถที่จะสร้างเสริมบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะประกอบกับผลิตภัณฑ์นั้นทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นครับผม
มีเป้าหมายเป็นใครยังไงบ้างคะ
ก็คือโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ร่วมกันนะครับระหว่างสำนักวิทยาการของจุฬานะครับ โดยได้รับงบสนับสนุนจากทาง สสว นะครับ ผ่านทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็สมาคมการพิมพ์นะครับ ร่วมกันในการที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เราได้ไปจัดในหลายๆ จังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็อย่างเช่นที่เชียงใหม่นะครับ ที่อุดร ลำพูน สมุทรปราการ ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ในวันนี้เราได้มาที่พะเยานะครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์กับชาวพะเยาของเรา ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ที่วิทยากรบรรยายไปนะครับ จะทำให้ชาวพะเยาสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็พัฒนาบรรจุภัณฑ์นะครับ เพื่อให้สินค้าของชาวพะเยาเนี่ยขายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้า ก็จบไปแล้วนะเจ้า กับเสียงสัมภาษณ์ มาถึงข่าวต่อไปนะเจ้า ข่าวของกรมการพัฒนาชุมชนเนาะ ก็กรมการพัฒนาชุมชนนะเจ้า ได้ดำเนินโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน มาตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปัจจุบันนะเจ้า โดยส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเป็นอาสาสมัครเพื่อทำงานพัฒนาชุมชน ด้วยการจัดให้มีอาสาพัฒนาชุมชน หรือเปิ้นฮ้องสั้นๆ ว่า อช. อี้นะเจ้า ครับ แล้วก็ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำ อช.
ครับ ครับ
เปิ้นก็เข้ามาเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรม แล้วก็โครงการต่างๆ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเจ้า โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานี่นะเจ้า ร่วมกับชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเจ้า ได้มีกำหนดการจัดงานรวมพลังสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยใจอาสา ไอ้เนาะ
ครับ
ดูของดีใกล้บ้าน เนื่องในวาระครบรอบ 44 ปีเจ้า โดยโครงการพัฒนาอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ยเจ้าได้จัดขึ้นในวันจันทร์ที่28มกราคม2556นี้เจ้าตีกิจกรรมเวทีเสวนาเจ้าแล้วก็
ศึกษาเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงคือมันต้องไปดูไก่ครับดูต้นแบบของพะเยาเขาเนี้ยซึ่งได้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศเชียวนะครับบ้านบัวนี่นะฮะตีบ้านบัว
เจ้า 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 อ๋อเจ้าตีบ้านบัว
ครับผม
เจ้า
ตำบลบ้านตูนนะครับหมู่ที่4อำเภอเมือง ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกอำเภอทุกคนนะครับ
เจ้า
แล้วก็พี่น้องอาสาพัฒนาชุมชน แล้วก็พี่น้องผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช จากทุกอำเภอรวมเป้าหมายทั้งหมด200กว่าคนนะครับ
เจ้า
งานนี้ได้เรียนเชิญท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาไปเป็นประธานตัวนะครับ
เจ้า
ครับก็อยากจะบอกข่าวดีกับน้องๆเยาวชน นะฮะอีกในปีนี้นะครับปี 2556 นี้โครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาล ดูแลผู้สูงอายุรุ่นที่ 12 ประจำปี 2556 นี้นะครับ ตอนนี้ทางรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับก็ได้รับประสานจากคุณหมอจากโรงพยาบาลโกลเด้นเยีย กรุงเทพมหานครนะครับบอกว่าปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนมีนานะครับปัจจัยเดือนนี้ครับปลายเดือนมีนาคม 2556 นี้ก็เราจะค้นหาเยาวชนน้องๆเยาวชนนะครับของครัวเรือนยากจนนะครับทั้ง9อำเภอนะครับหรือว่าเยาวชน บ่ยากจนก็ได้นะครับแต่มีความสนใจ
เจ้า อยากเรียนพยาบาล
ในโครงการนี้เป็นการฝึกวิชาชีพผู้ช่วยพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุ
เจ้า อ๋อเจ้า
หลักสูตร6 เดือน แล้วก็ฝึก
อืม
ประสบการณ์แห่งปีเกิง
เจ้า
แล้วก็ได้รับใบประกาศติดได้รับรองจาก กระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 49นะมาจนถึงปี
เจ้า
256 นี้นะครับก็เราได้ส่งน้องๆเยาวชนของจังหวัดพะเยาไปเกือบ200กว่าคนทีเดียวนะครับไปฝึกวิชาชีพนะฮะ ก็ 80-90% นะครับที่จังได้ตั้งใจก็จะจบหลักสูตรแล้วก็มีการมีงานทำที่ฮั่นเลยนะฮะที่สำคัญคือโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีคือเหมาะสำหรับน้องๆเยาวชนที่พ่อแม่ผู้ปกครองยากจน
เจ้า เจ้า
ไม่ใช่ยากจนนะครับมีปัญหาทางเศรษฐกิจ <laughs> เรียกว่าคนยากจนมาดีนะครับเนาะ
เจ้า
ครอบครัวที่เปิ้นมีปัญหาทางเศรษฐกิจบ่สามารถส่งลูกส่งเต้าส่งลูกส่งหลานเรียนต่อที่สูงได้นะครับจึงเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับโครงการนี้จะเข้าไปช่วยเหลือ นะฮะไปส่งน้องๆเข้าฝึกวิชาชีพโดยตรงเลยนะครับน้องๆเข้าฝึกวิชาชีพแค่ปีเกิงนะครับเนาะปีเกิงเนี่ยน้องๆก็จะจบหลักสูตรแล้วก็จะได้ผ่านการฝึกงานจะได้ใบประกาศ
เจ้า
ก็สามารถบรรจุก็ทำงานที่ฮั่นได้เลยนะครับที่กรุงเทพมหานครที่โรงพยาบาลโกลเด้นเยีย
อื ม เจ้า
และถ้าหากว่าหลังจากจบได้ใบประกาศแล้วประสงค์จะปิกมาอยู่ตรงบ้านก็ได้นะครับโดยใจวิชาชีพที่เราไป ไปเรียนรู้มาเนี่ยนะครับมาสมัครงานทางโรงพยาบาลทางบ้านเฮานะครับถ้าว่าของรัฐก็ดีของเอกชนหรือจะรับงานอิสระดูแลผู้สูงอายุตามบ้านก็ได้เพราะว่าน้องๆมีวิชาชีพติดตัวแล้วนะครับจึงอยากประชาสัมพันธ์น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ปกครอง
เจ้า เจ้า
เยาวชนนะครับที่จบการศึกษาม.3 เป็นต้นไปอายุ15ขึ้นไป จบม.3 ถึงปริญญาตรีก็ได้นะครับ
เจ้า
ทั้งหญิงและชายอายุ15ปีขึ้นไปนะครับที่จบแล้วก็มีใบประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เรียนฟรีน้องเบล
เจ้าเอาฟรีตู้
<laughs> ฟรีนะครับบ่ต้องเสียค่าเรียน
โอ้ ดีเจ้า
40,000 50,000 นี่บ่ต้องได้เสียนะครับไปในโครงการนี้นะครับก็จะระวังเรียนเดือนแรกก็จะเรียนทฤษฎี
เจ้า เจ้า
ก็จะมีอาหารเลี้ยงทั้ง3มื้อเลยหอพักน้ำไฟฟรี
โอ้โห อืม
และก็เดือนที่2ฝึกปฏิบัติงานนี่ได้เบี้ยเลี้ยงตัวนะครับ
อืมก็เหมือนได้ทุน
ได้เบี้ยเลี้ยง 150 ได้ทุนนะครับ
อ๋อเจ้า
ได้เบี้ยเลี้ยงวัน150ถึง180บาทช่วงเรียน5เดือนหลังนี้นะครับ
เจ้า
แล้วหลังจากจบหลักสูตร6เดือนปั๊บบรรจุเข้าเป็นพนักงานของโรงพยาบาลทันทีนะครับ แต่ว่าต้องฝึกประสบการณ์ไปแห่งปีนึงครับ
เจ้า
ฝึกงานให้มันแน่นๆให้เก่งๆนะครับก่อนที่จะได้รับใบประกาศเนี่ยนะครับ
อ๋อ เจ้า
หลังจากนั้นอยู่กับเปิ้นปีกึ่งก็จะได้ใบประกาศน้องก็สามารถใช้ใบประกาศแล้วก็ใช้วิชาชีพที่ได้ไปเรียนรู้เนี่ยครับ ไปทั่วประเทศเลยสมัครงานได้ทั่วประเทศไปต่างประเทศก็ได้
เจ้า
ถ้าอู้ภาษาอังกฤษจ้าง <laughs> ก็ประกาศไปยังท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับมีลูกมีหลานที่จบแล้ว
อืม <laughs> ดีมากเลยนะเจ้า
บ่มีแฮงที่จะส่งต่อนะครับเฮาฝึกน้องๆไปฝึกวิชาชีพด้านการดูแลผู้สูงอายุผู้ช่วยพยาบาลนะครับจบแล้วรับประกันมีงานทำทันทีในระหว่างเรียนมีเบี้ยเลี้ยงนะครับมีหอพักแล้วก็มี สวัสดิการต่างๆนะครับมีค่าแรงให้นะครับในระหว่างฝึกประสบการณ์นะครับก็จบแล้วมีงานทำทันทีที่รับประกันนะครับอยากจะให้น้องๆ เยาวชนของเฮานะครับมีอาชีพมีการมีงานทำก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะครับ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนหรือว่าติดต่อมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาหรือติดต่อกับผมเองนะครับยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0897576032 <laughs> ติดต่อมาได้เลยนะครับเราจะส่งนอกปลายเดือนมีนานะครับ
เจ้า
จำนวน20ทุนด้วยกันนะครับที่จะเปิดฮับในช่วงนี้นะครับ
เจ้า ก็มาถึงท้ายรายการนี่นะเจ้าเฮาก็จะป้าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าไปแอวหา ผลิตภัณฑ์เอ้ยบ่ใจกะ
พี่น้องโอท็อป
<laughs> เจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะเจ้าตีงานฤดูหนาวแล้วก็งานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยากันสักหน่อยนะเจ้าหัวหน้าเจ้า
น้องเบลไปเยี่ยมหา พี่น้องโอท็อปกี่กลุ่มครับ
ลายก็เกือบทุกกลุ่มนะเจ้าแต่ว่าวันนี้ก็จะมีเสียงสัมภาษณ์ของกลุ่มพี่น้องโอท็อป
ได้ไป3กลุ่ม
เจ้าสามกลุ่มเจ้า
ไปเยี่ยมนะครับก็มี แม่เอี่ยมนะครับแม่เอี่ยมหมอนสมักนะครับบ้านเราตำบลหมู่3ตำบลบ้านเราอำเภอแม่ใจนะครับแล้วก็ยังได้ไปอู้คุยกับกลุ่มหัตถศิลป์นะครับบ้านห้วยเจริญราษฎร์หมู่ที่4ตำบล
เจ้า
เจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจเป็นกลุ่มรองเท้าสมุนไพรนะครับคนนิตยาบุญมาสืบนะฮะและก็ได้ไป
เจ้า
แอวเยี่ยมเยียนหากลุ่มพัฒนาอาชีพสตรีบ้านสันต้นตุ้มหมู่ที่3ตำบลแม่อิงคุณพี่สวนิตสมณศักดิ์
เจ้า
น้องเบลเราไปฟังเสียงน้องเบลไปแอลหาเปิ้นสักหน่อยบอกครับทั้ง3ท่านเลยนะครับครับเชิญรับฟังครับ
เจ้า เจ้าวันนี้นะเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าน้องเบลก็ได้ปามาเยี่ยมชม ร้านค้าโอท็อปของดีของจังหวัดพะเยานะเจ้าซึ่งอยู่ในงานฤดูหนาวแล้วก็งานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาปี 2556 เจ้าวันนี้นะเจ้าน้องเบลจะไปที่ซุ้มผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอแม่ใจเจ้าวันนี้ก็จะไปสอบถามจากแม่เอี่ยมเจ้า ก็สวัสดีเจ้าแม่เอี่ยมเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าแม่เอี่ยมเจ้าวันนี้แม่เอี่ยมเอาอย่างมาขายพองเจ้า
พยายามเอาหมอนมงคลเจ้าแล้วก็มีหมอนมงคลมีน้ำเต้า
อืม
เป็น ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของบ้านเฮาเจ้าไปทำเอาไว้เป็นงานมงคลต่างๆเช่นงานผูกข้อมือ งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ ก็เป็นกลุ่มของแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านหมอนสะมอก ก็ทำมาได้ตั้งแต่ปี41เจ้า ปีแรกๆก็คือ ทำแต่ครอบครัวก่อน ต่อมากะ ทำหันมันสวยงามกะ ทำกัน ทำใบใหญ่ใบน้อยแต่ก็เอาฮื้อเปิ้นมีงานหยังก็เอาไปฮื้อเปิ้นยืม ถ้าเปิ้นทำเสร็จแล้วเปิ้นก็ซื้อเอาถูกๆขายถูกให้เปิ้น ต่อมาพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ใจเปิ้นก็ฮื้อ
อืม
โอกาสให้กลุ่มไป สมัครเป็นสินค้าโอท็อป ก็เลย เข้าไปสมัครเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ก็ตั้งแต่หั้นมาก็ทำกันเลยๆสมาชิกมี30คนเจ้า
เจ้าแล้วหมอนเนี่ย ตีทำเนี่ยนะเจ้า มีใครมาสอนหรือว่าทำเป็นเองหรือว่าจะได้เจ้า
อ๋อ ตอนแรกก็ ไปท่องเที่ยวไปแอว
อืม
จังออนศูนย์ฝึกอาชีพบางไทร
อืม
แล้วก็เห็นเปิ้นทำสวยงามก็เลย ขอดูของเปิ้นแล้วก็เอามาฝึกบ้าน
เจ้า แล้วรายได้จากการทำหมอนสมอกเนี่ย เป็นรายได้ดีก็เจ้า
เจ้ามาเดี๋ยวนี้ก็ได้ดีเจ้า
เจ้าก็เป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมเจ้าตอนนี้
เป็นอาชีพเสริมเจ้า เพราะว่า
อืมราย
ผู้สูงอายุของเด็กผู้ด้อยโอกาสอย่างเปิ้นก็มาช่วยกันหลายๆคนเจ้าหลายๆฝ่าย เด็กผู้ด้อยโอกาสแล้วก็แม่บ้าน ผู้สูงอายุ เจ้ามาช่วยกัน
อ๋อแล้วรายได้เนี่ยเจ้าได้ดีนี่ได้ต่อเดือนประมาณกี่บาทเจ้า
เดือนประมาณก็บางมันบ่แน่นอนเนาะบางเดือนก็ได้10,000กว่าบาทบางเดือนก็ได้ 6-7 พัน
ต่อคน
เจ้า ต่อคนเจ้า
อืม
แต่ไปขายเป็นสินค้าโอท็อปไปขายอิมแพคเมืองทองธานีตัวเจ้า
อืมถือก็เป็นรายได้ที่ดีนะเจ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่เอี้ยมมากนะเจ้า
เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าก็มาแหมกลุ่มหนึ่งนะเจ้าก็เป็นกลุ่มของปี ณัตยาบุญมาสืบเจ้าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์รองเท้าสมุนไพรนะเจ้า สวัสดีเจ้าปีณัตยาเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
มาทราบว่ารองเท้าสมุนไพรเนี่ยมันเป็นรองเท้าจะได้นะเจ้า
อ๋อ เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเจ้า เป็นรองเท้าตีประยุกต์มาจากลูกประคบตีเป็นห่อผ้าดิบกลมๆตีแพทย์แผนไทยเปิ้นใจประคบในคนไข้อะเจ้า แต่ว่ากลุ่มของเฮาเนี่ยเอามาประยุกต์ใจในส่วนของผ้าเท้าเจ้า
เจ้า แล้วมันดีต่อสุขภาพของผู้ใช้จะได้พ้องเจ้า
อ๋อ ดีต่อผู้ชายหมายถึงก็บรรเทาอาการปวดลงส้นเท้าปวดอุ้งเท้าหลังเท้าบวมเจ้าเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในส่วนของฝ่าเท้าผลข้างเคียงมีน้อยเจ้า คือใจผ่อนคลายในส่วนของฝ่าเท้าปกติคนเฮาจุดศูนย์รวมคนเฮามันจะอยู่ส่วนฝ่าเท้าแต่ว่าเฮาใจลูกประคบเนี่ยคือภูมิปัญญาชาวบ้าน เนี่ยเอามาประยุกต์ใจกับยุคปัจจุบันนะเจ้า แล้วก็ตอนนี้แพทย์แผนไทยเปิ้นก็ การส่งเสริมในอันสมุนไพรพื้นบ้านเฮาก็เลยเอามาประยุกต์ใจในส่วนของรูปแบบของรองเท้าอ่ะเจ้า
เจ้าแล้ววิธีการใจรองเท้าสมุนไพรเราเจ้าใจจะได้
วิธีการใจก็เหมือนลูกประคบทั่วไปก็คือเอาตัวลูกประคบเนี่ยปกติลูกประคบจะเป็นห่อผ้าดิบกลมๆแต่ว่าเราเอามาโม่เป็นผงเย็บเป็นแผ่นรีฟิลใส่ของรองเท้ารูปทรงของรองเท้าวิธีใจก็คือเอาแผ่นของรีฟิลเนี่ยเอาไปพรมน้ำให้ชุ่มหรือว่าพรมเหล้าขาวก็ได้เอาไปนึ่งให้ร้อนแล้วก็สอดใส่ด้านข้างของรองเท้าของเฮารองเท้าของเฮานี่จะออกแบบซิปปิดเปิดด้านข้างไว้ให้สำหรับหลุดซิปใส่แผ่นรีฟิลว่าเจ้า
เจ้าแล้วก็วิธีการเก็บรักษารองเท้าแล้วเจ้ามันยากก็มันเป็นสมุนไพรเราจะต้องเก็บรักษาจะได้เจ้า
วิธีการเก็บรักษาก็เหมือนลูกประคบทั่วไปเจ้าเพราะว่ามันอันเป็นสมุนไพรแห้งเนาะเวลาถูกน้ำเสียอันแล้วถ้าเขาบ่เก็บในไอ้ตู้เย็นเนี่ยมันก็จะมีการบูดขึ้นมา เพราะฉะนั้นหลังจากเลิกใจเสร็จแล้วนี่เขาต้องอาศัยถุงมัดแน่นๆแล้วเอาเข้าตู้เย็นเจ้าแล้วอายุการใช้งานของลูกประคบนี่ก็ใช้ได้ประมาณ15ครั้งหรือว่าสังเกตดูสีของขมิ้นได้เจ้า ถ้าสีขมิ้นเจือจางนี่คือต่อไปก็ซื้อเฉพาะแผ่นไส้ตังในมันได้เจ้าคือบ่ต้องซื้อรองเท้าเปลี่ยนเฉพาะแผ่นลูกประคบก็ได้เจ้า
เจ้าจากการ สอบถามเนาะรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยจะมีประโยชน์มากแล้วก็อยากทราบว่าการทำรองเท้าเนี่ย เป็นการทำเนี่ยให้รายได้ดีขึ้นมีก็เจ้าแบบว่า ส่งเสริมการ ให้รายได้ดีขึ้นก่อน
อ๋อมันเป็นอาชีพเสริมเนาะเจ้าแต่ว่าคนที่ใจรองเท้าส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นคนเฉพาะกลุ่มเจ้าลูกก้าที่ว่ามีปัญหาหรือว่าใส่ใจในส่วนของผ้าเท้าแต่เจ้า เพราะฉะนั้น ถ้าอู้ถึงรายได้ก็เป็นอาชีพเสริมได้เจ้า คือ มันก็ได้อยู่เจ้าถ้าเขาคิดว่านะและอีกอย่างเป็นการต่อยอดให้คนรุ่นหลังคือหูจักใจภูมิปัญญาคนรุ่นเก่าๆต่อไปอะเจ้า
เจ้าตอนนี้นะเจ้าน้องเบลก็ได้มาอยู่ซุ้มของอำเภอภูกามยาวแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
ช่วยแนะนำตัวได้กะเจ้า
เจ้านางเสาวนิชสมนาศักดิ์เจ้าเป็นประธานกลุ่มอาชีพพัฒนาสตรีของ สันต้นตุ่มเจ้าหมู่3เจ้า
เจ้าบ่ทราบว่าปีเสาร์วันนี้เอาสินค้าอย่างมาจำหน่ายในงานฤดูหนาวปีนี้เจ้า
อ๋อจะมาในนามของอำเภอเจ้าเอาของกลุ่มตัวเป็นหมวกเจ้าแล้วก็เอาไข่เค็มของแม่กาบจันของหมู่บ้านกว้านเจ้าแล้วก็กะละแม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใยกล้วยของ บ้านห้วยแก้วป่าฝางเจ้า
เจ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของปีนี้คือหมวกเจ้าก็เจ้า
เจ้าเป็นหมวกเจ้าเป็นหมวก
เจ้าแล้วหมวกเนี่ย มีสมาชิกกลุ่มประมาณกี่คนเจ้า
อ๋อตอนนี้มี55คนเจ้า
การทำหมวกเนี่ยเริ่มมีจุดเริ่มต้นมาจากใดเจ้าประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะเจ้า
นี่เขาแบบ ก็รวมกลุ่มกันนะเจ้ารวมกลุ่มกันได้แล้วก็เขาก็มาเริ่มทำแล้วก็ทำส่ง
เจ้า
เจ้า
รายได้จากการทำหมวกเนี่ยดีก็เจ้า
อ๋อก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อยู่เจ้ามันก็เป็นงานมันเป็นงานเสริมของครอบครัวนะเจ้าของหมู่บ้านนะเจ้า ยังถ้าเปิ่นย่างจากเนี่ยนากันเปิ่นก็มาทำก็เดือนไหนก็บ่ต่ำกว่า 3,000 นะเจ้าครับได้อยู่
ถือเป็นรายได้ดีๆแล้วถ้าอยากจะซื้อหมวกของปีเนี่ยนอกจากงานนี้แล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนแหมก็เจ้า
อ๋อติดต่อไปได้ที่กลุ่มได้เจ้าเฮามีเฮา จะสั่งจะทำให้ได้เจ้า
มีเบอร์ติดต่อก็เจ้า
มีเจ้า 0819989627 เจ้า
เจ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สาวนิชมากเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงท้ายรายการแต้ๆแล้วนะเจ้าน้องเบลนะเจ้าแล้วก็หัวหน้ายุทธภูมิก็ขอนำรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนจากลาทุกท่านไปก่อนนะเจ้าวันนี้นะเจ้าน้องเบลจิราวันจีราการนิสิตฝึกงานจากมหาวิทยาลัยพะเยา
ครับแล้วก็ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญา